กำลังมวนกำลังมวนเอาอีกเอาอีกเอาอีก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 
บอก เศร้ากัน เศร้า ไม่
ไม่เอาเดี๋ยวพี่
ก็สิให้แต่หัวหน้าสั่งให้กูสั่งยังเทื่อได้ไหม
เอามันกำลังม่วนแม่เศร้าจังไหนเดี๋ยวเนี่ย
เล่นจะสิล่ำสีตายวะล่ะให้กูตาบอดจนว่ากูปวดหูปวดตา
เอา
เวลานั่นให้กูเศร้าได้ไหม เมียไว้ล่ะ
เศร้าแล้วบ่แม่นี่
เศร้าเศร้าบอดได้บักบอดนี่ก็ได้
โอ้ยบ่เป็นท่าเราสั่นเฮาเข้าไปสักก่อนสั่น
เป็นนิลีเนี่ยกับใคร
เอาคือเป็นจังซี่
เอามาสั่นพี่
โอ้ยมันเมื่อยมันเอาละ
จังไง อุ้ยพี่น้องหัวแตกควบๆอยู่แม่พ่อยง
เอาละมันคุ้มค่าโตแล้วละเล่นโดนแล้วเถอะ
เอา
แม่ไม่ไฟ
คือวางสั่นพี่ยง
โอ้ย
ค่าตัวได้หลายปานนี้อยู่เนี่ย
150นึงเว้ย
เอาก็ได้ซ้ำกันหมดทุกคนนั่นตัว
ซ้ำกันอยู่ไส มูเจ้าได้พละ500 600พุ่น
เอาก็ขึ้นให้อยู่ตัวปีกายได้ซ้ำกันตัวเนาะ
ขึ้นเป็นยังขึ้น10 บาทนึงอ่ะ ซื้อฉี่ให้หมากินกับบ่อิ่ม เอาเท่าไหร่ก็เอาตลกบาทเขาบังไหมบักแพ้ว่าสันขึ้นปีละ400
อันนี้
500ขึ้นเป็นพัน 2,000ได้รถปีละขั้นสองขั้นพุ่นไปเศร้ามาไปเอาไป
อ้าวเขาบอกไหมบักแพ้เขาเป็นพระเอก
พระเอกกับพระเอกเหรอให้มันขาดตัวตลกบ้างนะ ซุ่มนี่กับตัวตลกตัวมาไฟห้องนี้
เจ้าบ่เข้าใจบอกพ่อยงเขาบอกแพ้น่ะเขาเป็นพระเอก
พระเอกยอดนิยมสำเร็จออกมาหน้าเวทีพี่น้องตบมือให้เขาแตกสวดสวด
เศร้าละ ให้เองย้อนนี่ย่อมใส่เนาะย่องตลาดเจ้าของอ่ะละ
ร้านไผ่อยู่เนี่ย
ร้านหัวนานละ
บักไหนอยู่เนี่ย
เอาบักแพ้นั่นหัวละลาดข้างแหลมๆไว้เห็นสิ
วางซัน
อีหยังละบักคำอีหยังกับบักแพ้บักแพ้จะว่ามันหนีอยู่ใส่ออกมือออกมาไม่ต้องคนตบมือไล่ข้อมันแล้ว อีหยังกับ
ก็เจ้ามักก็อย่างนี้ลูกแพ้ไหมไทยฟอเสียงเพลงเอาไปตบมือสวดรถนี่เลย
เศร้าละออกมากูว่ามันงามไม่แหง
ไอ้อยู่
บักแพ้ออกมาว่าสัน จักว่ามันหนีบองไหนพันยางว่าสัน เฮ็ดหาพ่อหาแม่มันจีแนวนะ อีหยังก็ย่องอีหยังก็ดีหมด
โอ้ เขาเต้นงามมันอย่างนี้เหรอ
เต้นอยู่เต้นงามอยู่ใส่
โอ้ย
เฮ้ยกูว่าหมาถึงน้ำห้อน
ไผเต้นมองงามเลย
บักแพ้นั่นเอาว่าสันเอาว่าสัน เต้นหาพ่อหาแม่มันสิ ช่างว่าล่มตายนี่มันหันหาแม่มันสิ ถ้ามันฝ่ายกูว่าจังสิมือนี่มันสิบ่เต้นนี่ออกมาพอดี โซยังสิไล่สมัครฝ่ายนี่นะกับใครนี่นี่นี่
โอ้
ซื้อยางสีลายซ้ำมาฟานเนี่ยก็ใครเอาเฮนะเอาเฮ
โอ้
เป็นได้คนดังเขาบ่พูดดอก
เจ้าจะบอกจังสันพี่โยงหัวหน้าเพิ่นสิเสียใจเจ้าตกงานมันบ่ดีเด้พี่
มา ตัวงานก็ว่าคือตายคือเคียงบินตำตึกดอก แม่นบ่ขันน่ะ
มันก็แม่นอยู่เจ้าจิไปอยู่
เว้าอีหยังก็บ่ย่านข่อยอยากอายวันนี้แหม่
เอาแต่เสียอายนี่หรอข่อยบ่เงินนี่หรอบ้านข่อยจะหนีนี่ล่ะ
โอ้ยหูจักนี่หรอกว่าอยู่บ้านเรานั่น
ห่วยเจ้าของแห่งเป็นจังซั่นอีหลี
พ่อยง
อย่ามาออกชื่อดูหลายขี้เดียด
อยากออกซื้อเหล้ารู้หลาย
เป็นหยัง
เราแห้งอยากอายลูกเขยเราอยู่ ลูกเขยเรามาเมืองอยู่ดิ
เจ้าสิไปอยู่ใส่หัวหน้าเพิ่นดีสิตายเพิ่นเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำ
เฮ้ย แม่แนวอยู่แนวกินบ่ให้อึดให้อยากไหมพ่อใหญ่ชาลี
กับเขากับน้ำบื้อ
เฮ้ยบ่อื่นบ่อยากอยู่ไสเนาะแม่นมาแล้วเจ้าของลูกน้องกินตาอันเขา
กินยังเงิน
ปีไหนกันปัตตะปาทู่ปาทู่ อันว่ามันหน่อยตามหอดหัวมันใส่โอ้ยกูฟัง หนีไปไปหนี
ก็ตำหัวมันใส่ตัวปะทูย่ำไปซื้อเขาขายหอดหัวมัน
เอาสัตว์มึงสั่งว่าตามหอดแข่งมันขนาด กันกูเว้าดูกะว่ากูเว้าดู
โอ้ยก็กินน้ำกันนั่นล่ะ
กินน้ำกันอยู่ใส่ เจ้าของมันทอดสิ้นสีแตก พี่น้องเอ้ยขึ้นไปกินอยู่ทั้งรถตู้พุ่น เปิดแอร์สีแตกซ้ำๆว่าหนาวตายนี่ อยากอายวะอยากอายคนปะ
มือนี่คือเปลี่ยนอยู่มือนี่ไหม
เปลี่ยนกับเปลี่ยนซะที่ซุปมะเขือซื้อกูวันซ่อนนี่ล่ะ มึงไปกินมาไฟซุปมะเขือ
อันบะเขือหน่วยอ่อนๆข่อยก็บ่ว่าได้พ่อยง อันซุมหน่วยแก่ๆนี่ดำๆต่ำก็บ่แหลกนั่นแหม
โอ้
อย่าให้เว้าเลยเถาะทุเรศ
ไป ทุเรศนี่เป็นยังไงทุเรศเนี่ย
เอ้าน้ำยังไงคือแบบทุเรียนนั่นว่ากูยักษ์
บ่ว่าแต่แนวอยู่แนวกินด้า เลี้ยงหนึงคือกันเลี้ยงเขานี่ล่ะ
เขา
เป็นหยัง
เพิ่นมาบอกกับพี่กับน้องคือได้เพิ่นเอาพี่น้องเอ้ย เมื่อใดที่มาเสียงอีสานบ่ได้เล่นฝนตกค่ำเมื่อใดบ่ได้เล่นผู้เป็นแม่พี่ละหัวใจสิขาด
ไม่หยัง
เพราะว่าลูก300 400ชีวิตกินข้าวขาดภาษากระสอบ4กระสอบ4สอบ5สอบสิเป็นหยังมื้อนี้อุ่นข้าวเย็นเหลือแตามื้อคืนนี่พี่น้องเอ้ย เฮ้น่าให้นะเอาเฮ้
โอ้
สร้างว่าไว้เฮ้ซะเถอะ
เออบอกเลยเถอะ
เอา พี่น้องเราสิว่าแม่
เลี้ยงในแม่กล้าเลี้ยงไงแม่อย่าคุยเลยแม่กูดบัดเมา
เอ๊ะมันแปลว่าอย่าง
แปลว่าหยัง
ดีต่อปาก ว่าไงหลอดผ้าว่าดอกก็สิว่าเนี่ย ยามดาลูกนอกกูดบัดเมาบัดเมา
กูว่าสื่อแนวมันแสบมาสู้กินแน่สื่อแนวมันแสบมาสู้
เจ้าอยากหยังล่ะพ่อ
ไม่ยังให้เจ้ามัก
หอยของต้นเนี่ยเต้นอยู่ตลาดสดบ่เห็นติ
หยัง
โอ้ยคอยรู้จักแล้วคอยรู้จักแล้วคอยรู้จักแล้ว
หยังล่ะ
บักแตงโม
แต่โง่แม่มึงตีสิหอย
ก็สัก ไม่ยังสัก
ยังเจ้าอยากยังสนอ
ซีนงัวนั่นหูจักนะแนวมันแซ่บอ่ะกินแต่เจ้าของซีนไก่ก็ซื้อมากินนะ
โอ้ย
โอ้ย
ขันไก่ตีบ่ตายกูเลยบ่ได้กินซีนไก่ยักเสือ
โอ้ย โอ้ย
ขันไว้ซีนไก่ว่าสั่นลูกน้องกินแตะหัวเขามัน แต่มันออกมาทำแม่มันใส่เทียละซีถงหุ่น ไปไปหนีกูรำคาญกูสั่ง
บอกจังไดพี่น้องกับว่าเสื้อดอก
เสียพอด
เอาสีเสื้อจังไดพญายองคนผู้เพิ่นมีเหตุผลเพิ่นก็ต้องแยกแยะออกล่ะเจ้าว่าเจ้ากินแตะปนปลาทูแม่นบ่
อืม
วันมาทู่แล้วล่ะ
สู้บักเขียพ่อม
สู้มาเขียนหรอว่างแรก
ข่อยกินแตะสิ้น
นั่นละ
เจ้าเป็นหยังคืออ้วนกว่าข่อยเอา
เฮ้ให้จักบาทได้พี่น้องเฮ้ เฮ้หน้าพ่อยายงไงเนี่ย
แม่ แล้วคอยกินแซ่บว่ะห้วย
แม่นแล้วมุข่อยกินแซ่บมุข่อยกินแซ่บเอาเฮนะฮะนะเอาเฮ
ว่ายังเอาดีต้เจ้าของ
เออ
ซ้ำพ่อเพิ่นมีละรถ10
โอ้
คันเศร้าคันไปฝ่ายเศร้า เมียแม่มันมือนี่ละ
โอ้ยมีหยังก็มีซ้ำกันนั่นล่ะนะเจ้าสะโพด
มีสำคัญอยู่ใส่ ทั้งนี้หาจักรยานสิขี้กับบ่มี ปากเป็นไอ้แม่ซื่อๆ
สะพ่อแม่นเหรอวะข่อยยืนอยู่นี่มันเหม็นงี้ยังเหม็นงี้ยังวะโอ้ยเหม็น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 
ตะกี้ก็คือจังบ่เหม็นบักปอบนี่ก็ได้
โอ้ยมันมาสิเหม็นคักแท้นอ
เพราะว่าแล้วซ้ำกันแล้วก็ซุ่มไปขวาบอกหอยนางโบตีนสินนั่น
แต่บ้านไหนเยกบ้านนี่
นางลงยิบขึ้นมาเดี๋ยวมึงโอ้ยนั่นนี่กันเน่า ยิบขึ้นมาเดี๋ยวมึงโอ้ยนั่นนี่กันเน่ามาได้แท้ไม่เหม็นของเจ้าของ
ฝ่ายเอ้ย
ไม่ยังเอ้ย
โอ้โห
มื่อนี้ว่าอยากย่างไปไกลซื้อได้ยาบ่ได้เขากล้องคือหมู ยาแล้วซุมือแห้งเครียดคักกว่านี้ นั่นเอาเงินมาอ้อยแมันวะ ตีโอ้ยได้บ่นอนนี่เนาะ ขอบคุณหลายๆครับ
ไม่ต้องเอามันดอกค่าตัวเอาต้นซ้ำนี่กับพ่อดอกไฟเฮ้าอ่ะ
แม่น
มั่นใจแม่นบ่ว่าบ่เอาค่าตัว
มันใจขนาด
เออ
โอลิโนลีหูจักเนี่ย
ลูกต้องพิสูจน์ขันจากอยู่ทางแม่จากอัดแผ่นเสียงอีก
พิสูจน์ยังอีกอ่ะ
เอามาเล่นตอนที่หลังให้พ่อย่องเห็นว่าโตหักแม่โตเข่าข้างแม่โตต้องเล่นต่อมาเล่นต่อ
เศร้า
ทีดิหูทีดิ
อดว่าเนี่ยมันบ่เข่าคางว้าย ถือแม่มันหักกันนะห่านเนี่ยให้แม่มันได้เต้น มันหักกันนะห่าน
โอ้ย มันจะหัก
มันหักกันนะห่านนี่ไหม
มันจะหักโอ้ยมันจะโอ้ยโอ้ย มันจะหักป่ะ
ให้แม่มันได้เต้นกูสั่งมาไว้
สมน้ำหนาแน่มันเจ็บอีหลีซะแล้ว
ชื่อคอเล็กสั่นแล้วล่ะ
เจ็บก็บ่ให้ผู้อื่นเจ็บน้ำดอก
ไป
ไปยัง
แม่สินับ1 ถึง 3หันมาทั้งแม่แม่สิขึ้นค่าโตให้ผู้ใดก็ได้ยืนอยู่ด้วยกัน3คนนั่น
ไปยังล่ะ
เออ
ขึ้นพัด
อัดแผ่นเสียงให้พร้อม
ขึ้นแผ่นออกเป็นเสียง
เท่าแล้ว อัดสิบเสือกับว่าเงินดอกคาโตเท่านี้ มึงอย่าเสียนะไฟขันมึงเสียมึงสิเถ่าข้าว่องคือกูดิ
โอ้ย เจ้าหันเพิ่นกระจิอัดให้อยู่พี่ยง
เสียให้กูย่ำไหนย่ำกูตายพุ่นที
แต่ว่าฟังฟ้าฟังหมองกัน
มึงอย่าเสียนะไฟ
ตัดสินใจข่อยสิอัดอีหลีขันเจ้ามาทางข่อยนับ1 ถึง 3
ฮอดร้อยผุนฮอดสิบผุนฮอดพันผุน
เออ
โอ้คือมั่นใจคักแท้
มั่นใจเหรอเหมือนไม่ใช่วันนั้นเลยล่ะ
อ๋อ
1 2
มึงอย่านะไฟมึงอย่าไป เสียกูเนี่ย ไม่กูเกิดก่อนมึงตัว
เดี๋ยว จะมาหยัง
เอาศาสตร์กูคนนี้ล่ะ
ศาสตร์สำนีบ่ต้องยังมาเอาข่อยดึกไปให้ก็ได้พุ่นพุ่นดึกไปใส่ก็ได้ตัวศาสตร์ไปสิ
ไม่กูไม่ยอมเสียเปรียบคนมันนั่นนี่ล่ะกูไปเอาก็ได้นี่ล่ะ ไม่มีหยังล่ะ เอาหยังล่ะ
โอ้ย
ไม่บ้านสารคามบ้านกูนี่มึงรู้จักว่าล่ะมึงเอาว่าล่ะ ไม่ไปกูที่บ้ามึงหนี
หนีไปเลยสิไปใส่ใส่ก็ไปรถ
ไป
พ่อยง
อยู่ใส่ก็ได้น้องรุ่นเนี่ย
เจ้าสิพาเขาไปจุดใส่เขาไปเบิด
มากูจะพาไปอยู่น้ำมีพุ่มพวง
เจ้า เอ้ย
เนี่ยเล็กน้อยมั้งเนี่ย
ผมพ่วงเขาก็ไปแล้วเจ้าไปผู้เดียวแล้วเด้อ เขาก็ไปดอก ว่าแล้วไอ้นัว
เมียน้องคอยพ่อไป คือพ่อไปบอก
บ่ไปดอกไอ้นัวบ่เรียนซื่อๆดอกจะซื้อจะท่ากันนะแม่นกนะ อายุนั่นเนี่ยแม่บ่เรียนซื่อๆดอก นั่นแม่ละอายุนั่นแม่ละ อายุนั่นแม่ละจนนั่นแม่ละอยู่นั่นแม่ละ
เออ
อายุนั่นแม่ละแม่นะ
พอได้แม่นกไม่จะตอบเจ้า
นะ
แม่น้องคอย
ดิหัน
คันแม่น้องให้ผมอยู่นั่นต่อวันนี้ผมสิตั้งใจเฮ็ดงาน
ว่าไป
สิบ่ฟังความไผฟังความแม่นก
นั่นน่ะนั่นน่ะ
แม่เว้าหยังสิเสื้อ
เสื้อบด
ให้เฮ็ดหยังสิเฮ็ด
เฮ็ดหยังเฮ็ดบด
สัญญาต่อหน้าพี่หน้าน้อง
สัญญาต่อหน้าพี่ละเนาะ
นะ
สู้แนวตั้งใจเฮ็ดงานเฮ็ดหยังบ่ตีบ่ว่า
ตั้งใจเฮ็ดงาน เออ
ให้เป็นอีหยังก็บ่ว่า
เป็นบัด
เป็นบดแม่เสียให้ผมเป็นพระเอกผมก็บ่ว่า
แม่นกจะใจอ่อนไปเด็ดขาดมึงหนึ่งมันมาหูขี่ต้นหาประชาชนเลยเจ้าจะไปเอาจะไปยอมรับมันปืนเสียงดีกว่านี้ปืนบ่อยากใช้สารคามคนภาษานี้บ่ต้องเอาเลย
น้องแม่น้อง น้องแม่ละ
มา
ไปตะลุตนมันแท้
แม่ละน้องแม่ละ
มา